ยำวุ้นเส้นเธอ วันนี้ฉันหลบมาจากอาหรับเอมิเรตส์นะคะ เขาให้พาครกมาครกเดียวเธอ นั่นแหละ ได้แต่ครกเธอ บรรยากาศร้อนมากประเทศไทย โอ้ ร้อนแต่หัวเหม็ดเลย พระอาทิตย์อยู่บนหัวเธอ นี่ลูกมารับที่ใต้ต้นม่วงพอดี ฉันกลับมา ค่อยๆ ลูก อากาศร้อนนะเธอนะ เนี่ย พาครกได้ครกกระสากเธอ หลบมาจากเครื่องบิน พาบนเครื่องบินก็ให้พานะ ก็หลบมาให้ลูกเขาตากผ้าซักผ้าก็แล้ว คนๆ ก็ชอบเนี่ย ก็ทำกับข้าวนะเธอนะ ล้างหมึก ล้างหมึกก็ซื้อกับข้าวมาก็ทำล้างหมึก ล้างหมึก ล้างหมึก ล้างหมึกเสร็จ ทำความสะอาดหมึกให้เรียบร้อยนะคะ ล้างสองน้ำสามน้ำเธอ หมึกก็สดนะเธอนะ เสร็จแล้วก็คิดนะ เอาครกที่พาหลบจากอาหรับเอมิเรตส์นั่นแหละ ก็มาใส่หัวหอม หัวเทียมนะ เฮ้ย หัวเทียมเธอ ใส่พริกเข้าไปเธอ ก็ตำ ตำ ตำ ตำลาวแล้วเนี่ย อยาก อยาก พอเดือนอยู่หนูไม่ได้กินเธอ นี่ได้อยากได้กินแล้วเธอ <laughs> มันเลย เสร็จแล้วก็ใส่ ปกติยำเลยไม่ได้ใส่นะ ไอ้น้ำตาลปี๊บนะ นั่นแหละก็ใส่ผงนัวแหละ นี่พัฒนาขึ้นสักนิดเถอะ ใส่ผงนัวมากๆ เยอะๆ <laughs> พัฒนามากขึ้นนะคะ ใส่ผงนัวมากขึ้น ก็เส้นผมก็จะพัฒนาระยะของมันเยอะเกินนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้าเถอะ แล้วก็ขูด ขูด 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 ขูดแครอทเถอะ มีดมันไม่คม ขูดเอา ใช้แรงก็มากเถอะ ใส่แครอทเข้าไปสักนิดนึง แล้วก็ใส่มะเขือเทศสีดานะคะ แล้วก็มะเขือเทศไม่สีดานะคะ ใส่เข้าไปเลยเถอะ แล้วก็เทียมเทียมตำตำ แล้วก็คุโล คุโล คุโล คุเล คุเล เข้ากัน แล้วก็บีบส้มนาวเถอะ ไม่ทันคลิปมันแล่นพักเดียว บีบส้มนาวใส่ห้าหน่วยตามแต่เธอชอบนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็คุโล คุโล คุเล คุเล ให้เข้ากันนะเธอนะ <laughs> แล้วก็ใส่หนมจีนเข้าไปนะเธอ ซื้อหนมจีนมันยากอย่างแรงเธอ ก็เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำในไฟนะคะ ตั้งน้ำเสร็จแล้วก็ให้น้ำพุ่ง แล้วก็ใส่ปลาหมึกเข้าไปเถอะ ที่หั่นที่ล้างให้ดี ใส่ปลาหมึก ใส่พอน้องเหี่ยวๆ พอดีเถอะ อย่าใส่มากๆ แรง อย่าต้มมากๆ แรง มันจะแข็งเถอะ เคี้ยวไม่ออก ชักก็ไม่ออกนะคะเถอะ เสร็จแล้วหนมจีนก็เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเถอะ ตามที่ชอบนะจ๊ะ เสร็จแล้ว อร่อยเถอะ อยากกินมานานแล้ว ไปอยู่อาหรับเอมิเรตส์นี่ เสร็จก็ใส่ปลาหมึกเข้าไปนะเธอจ๋า อย่าลืมติดตามชีวิตมีสิทธิ์เลือกที่จะเป็นได้นะจ๊ะเธอจ๋า แล้วก็ฝากติดตามยูทูบด้วยนะคะ ในช่องของ